ก็วันนี้เป็นงาน Grand Opening สาขาใหม่นะคะ Future Park Rangsit ก็ฝากทุกคนด้วยที่ใหม่เนื้อที่ใหญ่กว่าเดิม พร้อมให้ทุกคนช็อปได้อย่างสะดวกสบายค่ะ
งานนี้คืองานฉลองเปิดสาขาที่สองใช่ไหมฮะ
เปิดสาขาทั้งหมดตอนนี้มีทั้งหมด
มีทั้งหมด
4 สาขาแล้วค่ะ
สี่สาขา
สยามฟิวเจอร์ เมกะ แล้วก็แฟชั่นค่ะ
สาขานี้มีความพิเศษยังไงบ้างฮะ
สาขานี้ก็ใหญ่กว่าที่อื่นๆ เป็นที่แรกที่เราทำถึง 300 ตารางเมตร ก็คือรวมแบรนด์เกาหลีทั้ง makeup แล้วก็สกินแคร์มาให้ทุกคนอย่างครบครันเลยค่ะ ถ้าเกิดคิดถึงเครื่องสำอางเกาหลีคิดถึง Multy รับรองมาที่นี่มีแน่นอนค่ะ
ครบจบทุกอย่างที่นี่เลย
ใช่ค่ะ รวมถึงราคาทุกคนสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอน
อ่าฮะ ครับฟรีนกับเบ็คกี้บ้างฟรีนก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่พลอยค่ะที่ให้พวกเราร่วมงานเป็นครั้งที่สองก็อย่างที่บอกว่ามันติ้งเหมือนบ้านหลังที่สองคือแบบ
ที่จะ มาร่วมงานกับมา
ใช่
ว่าเวลาที่พวกหนูไม่ได้ไปทำงานเงี้ยไปเดินเล่นค่ะก็เดินเข้าไปซื้อของตลอดใช่ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
ใช่
เบคกี้
ขอบคุณทั้งสองคนด้วย
ก็ขอบคุณพี่พลอยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ก็ใช่มันเหมือนบ้านจริง ๆ คือเวลาเราตอนนั้นที่ไปสยามอะไรเงี้ยก็จะไปมันตี้ตลอดไปช้อปปิ้ง
แอบเห็น
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ให้เด็กๆมาร่วมวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกของเราในฐานะผู้หญิงเนี่ยนะพอได้ไปเห็นมัลตี้ที่ในช็อปแล้วความรู้สึกเราเป็นไงบ้างในแบบเรื่องของความสวยความงามสินค้าอะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆเอาจริงๆคือหนูเดินไปแล้วหนูแบบอยากหยิบทุกอย่าง <chuckles> อย่างละหนึ่งอะอยากเอาทุกอันเลยค่ะมันแบบว่า
ใช่ เอาตะกร้ามาแล้วก็แบบอุ๊อันนี้ก็สวย
ใช่
อันนี้ก็สวยค่ะ
เออ <chuckles>
ได้มีโอกาสได้ไปเดินในสาขานี้หรือยัง
ยังเลยค่ะยังเพิ่งแบบเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ด้วยใช่ค่ะเดี๋ยวจะหลัง
ยับยับ
ขึ้นไปใช่ไหมคะ
จากนี้จะขึ้นไปช้อปปิ้งแล้วค่ะ
ใช่
ลุ้นไหมครับว่าไปเราจะว้าวขนาดไหนเพราะสาขานี้ความพื้นที่กว้างใหญ่มาก
หนูว่า อ๋อ หนูว่าน่าจะช็อปเพลินนะคะแบบว่าเข้าไปแล้วน่าจะแบบละลานตาไปด้วยเครื่องสำอางด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตะกร้าต้องใหญ่ขึ้น
ใช่
ใหญ่ขึ้น
เตรียมเงิน
ใช
ช็อปง่ายขึ้น
่ยับ
ใช่ค่ะ
ให้ผู้อ่านฝ่ายอีกทีครับสำหรับสาขานี้เชิญชวนแฟนคลับของมาที่
อ๋อ
ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สายเกาต้อง Multy ค่ะ IG ก็ Multy แล้วก็ underscore 2ตัว ถ้าเกิดใครสนใจเครื่องสำอางเกาหลีก็ฝาก Multy ด้วยนะคะ สายเกาต้อง Multy ค่ะ
อ่ะทีมได้อีกทีลูกเชิญชวนแฟนคลับมา
อ๋อ
เดินช้อปปิ้งกัน
ได้ค่ะก็ถ้าใครแบบว่าอยากซื้อเครื่องสำอางสกินแคร์น้ำห่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามีทุกอย่างเลยที่นี่มาเจอกันที่มันตี้นะคะ
ใช ใช่ค่ะ
ช็อปใหญ่ใช่ค่ะ
อย่า สายเก่าต้องมันตี้ค่ะ
<laughs> เลิศ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
insert ครับทุก
ะ